เออเป็นค่าพนักงานทำความสะอาดเนาะเพียงท่านละ เพียงท่านละห้าบาทโอ้ต่อเทือนะครับ อันนี้บ่แพงนะครับเนาะ เออสำหรับห้องน้ำนะครับเนาะห้องน้ำเฮาก็ สะอาดนะครับเนาะไฟบริการพี่บริการน้องนะครับจากทางวัดนะครับเนาะพี่น้องก็ได้ทำบุญนะครับไปอีก นะครับ เอาขอเชิญเลยครับเด้อพี่น้องที่เดินทางมาหอดมาถึงเนาะ เออวันนี้เบิ่งผลงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับบ่ผิดหวังกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับการรับชมในค่ำคืนนี้นะครับ เอ่อ พี่น้องก็อาจจะเห็นแต่ทางโซเชียลเนาะโอ้เป็นจังไดเนาะสั่น สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมันโดมีโอกาสมาเทื่อนึงครับเออบ้านเฮาก็เคยได้เบิ่งอยู่เนาะเคยเพิ่นมาแสดงอยู่หม้องนี้ละบริเวณห้องแวงนี่อ่าแต่ว่า เออปีนั้นกับปีนี้บ่คือกันนะครับเนาะเอาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงนะครับของทีมงานนะครับเนาะว่าเพิ่นสิพัฒนานะครับ ในรูปแบบการแสดงเพิ่นแนวใดนะครับเนาะแต่แล้วพี่น้องก็มาพิสูจน์ด้วยสายหูสายตานะครับของพี่น้องเองนะครับ
น้องอุ๋งอิ๋งมาขายตั๋วเองเลยจ้าซื้อบัตรซื้อตั๋วได้จ้า
เอาขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่จาก สถานีภูธร เดชอุดมนะครับสถานีตำรวจภูธรเดชอุดม พร้อมทั้งพี่น้อง นะครับอาสาสมัครนะครับตำรวจนะครับ ไอ้สารวัตรทหารนะครับเนาะจากปตปสองสองครับวันนี้ก็มาให้ความปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินนะครับของพี่น้องที่มาเที่ยวในงานนะครับเนาะ พี่น้องย่างเข้ามาก็สิเห็นจอนะครับจอที่มีจอบักใหญ่นะครับเนาะแต่สิมีกล้องวงจรปิดนะครับเนาะเอ่อ ถ่ายพี่น้องผู้เข้าผู้ออกนะครับเนาะเห็นเปิดผู้ใดมานะครับเนาะเออผู้ใดพากิ๊กมาก็หลีดีๆเด้อ <laughs> ที่บ่หยอกซื่อดอกว่าบ่มีดอกเนาะ ก็บ่แม่นอันอื่นไกลครับพี่น้องเออก็ขออนุญาตนะครับเนาะที่จะบันทึกภาพนะครับเนาะพี่น้องผู้เข้าผู้ออกนะครับเออบ่ได้เอาไปใส่ ในทางเสียหายอย่างอื่นนะครับเนาะเออในการบันทึกภาพก็เพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะของพี่ของน้อง นะครับเนาะสามารถมองเห็นผู้ออกผู้เข้านะครับเนาะว่าผู้ใดมาแน่ผู้ใดมาชมงานแน่นะครับ หากเกิดปัญหานะครับในด้านความปลอดภัยกับพี่กับน้องก็สามารถตรวจสอบได้เบิดนะครับกล้องเฮามีประมาณสิบสองตัวนะครับเนาะพี่น้องก็ อย่างก็มาก็เห็นหน้าเจ้าของอยู่ในจออยู่นะครับแต่แล้วพี่น้องก็บ่ต้องห่วงนะครับในด้านรักษาความปลอดภัยนะครับเอ่อทางทีมงานผู้จัดทางวัดทางศรีเฮาก็ได้ติดกล้องนะครับประมาณสิบสองตัวนะครับไว้ติดทั่วบริเวณนะครับแล้วนะครับพี่น้องก็มั่นใจนะครับในความปลอดภัยได้นะครับ เอาเชิญครับพี่น้องครับเมื่อวานมาถึงแล้วพี่น้องผู้หิวเนาะผู้บ่ทันได้กินข้าวแลงนะหรือ กินข้าวแลงแล้วนะครับอยากกินของแซ่บๆของนัวๆนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็น ลูกชิ้นบ่หรือว่าสิเป็น ปลาหมึกปลาอีหื้อหมึกย่างโอ้ผู้ขาไล่ผู้ว่ามันหลายแนวหลายเออของกินแปลกๆของกินวัยรุ่นเนาะมีมากมายหลายอย่างนะครับบริเวณหน้าห้องครัวนะครับเนาะพ่อค้าแม่ขายเพิ่นก็มาคอยให้บริการพี่น้องนะครับเนาะพี่น้องสิซื้อเอาไปกินทางในนะครับซื้อก่อนหรือว่าย่าน ย่านผู้อื่นนั่งนั่งที่เต็มก่อนนะครับพี่น้องก็ซื้อตั๋วเข้าไปเอ่อแล้วก็ไปจองที่ไว้ซะก่อนนะครับเนาะพี่น้องก็คอยออกมานะครับ ใจเย็นๆนะครับมาออกมาซื้อไปนั่งกิน แซ่บๆนะครับข้างใน เออก็ยอมได้คือกันนะครับ แต่ยังมีเวลานะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ เวลาประมาณ ชั่วโมงเศษๆนะครับที่ทางทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับถึงจะได้เริ่มทำการแสดงนะครับพี่น้องมาหามาถึงการรีแลกซ์นะครับพักผ่อนนะครับเออ หรือว่าสิมาบูธนะครับมา เอ่อ เบิ่งสินค้านะครับมา เที่ยวชมบูธของ เอ็ม ร้อยห้าสิบนะครับบูธอร่อยดีนะครับเนาะเพิ่นก็มาตั้งบูธนะครับเพิ่นเป็น เพิ่นก็เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการเนาะของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพิ่นก็มาเปิดบูธนะครับมาให้พี่น้องได้สัมผัสได้ ใช้บริการเนาะ
มีอะไร มีอะไร มีอะไรกับค่อย
หมอลำเพลินเงินล้านมาแล้ว ในงานฉลอง หนึ่งร้อยเก้า ปี และงานประจำปี ณ วัดท่าโพสี ตำบลท่าโพสี อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ค่ำคืนของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสิบแปด นี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสิบแปด นี้ พบกับความยิ่งใหญ่สุดอลังการ คอนเสิร์ตหมอลำเพลินเงินล้าน สาวน้อยเพชรบ้านแพง
บุญวาสนาพามาพ่อสาวเท่า ตกหลุมหักเจ้า ตั้งแต่แรกเห็น ขอสิได้บ่ละขอเป็น boyfriend ถ้าหากเนื้อเย็น ยังบ่มี ใคร
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมงานโดยหนุ่มโจโยมนินนามวงศา สุสายใหญ่ออมแอมเพชรบ้านแพง และมาพร้อมกับสาวน้อยมหัศจรรย์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
สาดส่องสายตาจนแขนขาลา ลอยฮอดว่าเห็นหน้าจุยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะ ผู้เคยนั่งท่าน้องขึ้นหามาอายส่งยิ้มรอ จนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็น
สาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมทีมงานเต็มวงเต็มโชว์ แสงสีเสียงจะเต็มค่ำคืนของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสิบแปด นี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสิบแปด นี้ ในงานประจำปี ณ วัดท่าโพสี ตำบลท่าโพสี อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงพลาดไม่ได้
ชายฟ้าใกล้ลำไฟใจฟ้าแดงหัวใจ ใจหัวใจพันทำพี่ยอดสร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่สร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่เห็นแต่ฟ้าแหล่แมงเมืองอยู่นอพ่อกันโอมน้องจะจอมน้ำเสียงหาผู้เมียมองมักหาคนน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้อง
สองใบสองร้อยแปดสิบ
หมอลำเพลินเงินล้านมาแล้ว ในงานฉลอง หนึ่งร้อยเก้า ปี และงานประจำปี ณ วัดท่าโพสี ตำบลท่าโพสี อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ค่ำคืนของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสิบแปด นี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสิบแปด นี้ พบกับความยิ่งใหญ่สุดอลังการ คอนเสิร์ตหมอลำเพลินเงินล้าน สาวน้อยเพชรบ้านแพง
บุญวาสนาพามาพ่อสาวเท่า ตกหลุมหักเจ้า ตั้งแต่แรกเห็น ขอสิได้บอกละขอเป็นบอยเฟรนถ้าหากเหนื่อย